สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาทำสบู่สมุนไพรจากมะขามและขมิ้นนะคะส่วนประกอบก็มีดังนี้เลยค่ะ เริ่มแรกนะคะก็จะเอามะขามเปียกนะคะที่เป็นก้อนเป็นก้อนนะคะใส่ลงไปในหม้อเลยค่ะจากนั้นเราก็เติมน้ำลงไปเลยค่ะให้พอท่วมมะขามเปียกนะคะ แล้วก็ใส่ผงขมิ้นตามลงไปเลยค่ะจากนั้นเราก็เคลเคลนิดนึงนะคะให้มันผสมกันนะคะ เสร็จแล้วเราก็ตั้งหม้อนะคะแล้วก็อ่าจุดไฟมันเลยค่ะให้มันเดือดปุ๊บปุ๊บปุ๊บแบบนี้นะคะ โอเคแล้วก็มาเช็คด้วยนะคะว่าเดือดเสร็จแล้วแล้วก็ตั้งไว้ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะเสร็จแล้วเราก็เช็คมันหน่อยนะคะเคลเคลนิดนึงให้มะขามมันละลายนิดนึงนะคะ โอ้ยสีอย่างสวยเลยค่ะน่ากินมากแม่ เสร็จแล้วทีนี้เราก็ดับไฟนะคะแล้วก็เอามากรองค่ะเอา มะขามแล้วก็ขมิ้นนะคะมากรองนะคะ แล้วก็กรองวนไปเลยนะคะแล้วก็ตักใส่ที่กรองนะคะแล้วก็คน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 แล้วเราก็กรองเลยค่ะเอาน้ำของมันนะคะน้ำเข้มข้นของมันนะคะแล้วเราก็จะได้น้ำหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะสีอย่างสวยเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาเตรียมนะคะ เอ็ม เจ็ดสิบ นะคะเทใส่ชามนะคะแล้วก็ใส่เกลือลงไปค่ะเกลือใส่หมดถ้วยเลยนะคะเกลือแล้วเราก็จะค่อยเรื่อยๆๆใส่มันนะคะใส่ให้หมดเลยนะคะไม่ต้องให้มันเหลือนะคะใส่เลยค่ะใส่เลยใส่เลยใส่เลยค่ะ ทีนี้เราใส่เกลือเสร็จแล้วใช่ไหมคะเราก็จะมาคนคนเลยคนเลยคนเลยมันค่ะด้วยที่ตีไข่นะคะซื้อมาจากร้านยี่สิบบาทเลยค่ะแต่สามสิบบาทค่ะก็แล้วก็จะคนคนคนนะคะ ไม่สนใจนะคะแล้วก็จะใช้สองมือคนนะคะแล้วก็เราก็เทน้ำใส่ค่ะเพื่อความอ่าเป็นที่ละลายของมันนะคะเราก็คนเลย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  เสร็จแล้วนะคะแล้วก็จะอาใส่น้ำนะคะที่เรากรองมันนะคะเป็นน้ำสมุนไพรอย่างเข้มข้นเลยนะคะใส่ลงไปค่ะอุ้ยน่ากินมากเลยนะคะใส่เสร็จแล้วเราก็จะคนเล่คนเล่คนเล่ต่อไปค่ะให้มันผสมกันนะคะคนเล่คนเล่แล้วเราก็จะพักไว้ให้มันเย็นนะคะเสร็จแล้วเราก็จะเอามากรอกมากรอกใส่นะคะกรอกใส่ค่ะที่อาขวดปั๊มของเรานะคะ อาใส่ได้เราก็จะอาได้หนึ่งขวดแล้วหนึ่งนะคะทีนี้อาได้สองขวดนะคะหนึ่งนะคะปิดฝาค่ะปิดฝา นี่ค่ะเสร็จเรียบร้อยทีนี้เราก็จะมาเทสนะคะว่าเอ้ยมันจะได้ผลดีขนาดไหนนะแม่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  อ่ะเราก็บีบบีบแล้วเราก็ทาตัวเลยค่ะเป็นสบู่เหลวสมุนไพรนะคะสมุนไพรธรรมชาตินะคะมันก็สูตรดั้งเดิมโบราณค่ะสวยไหมคะ